ตอนนี้เอื้อยก้อยกับพี่นนท์กําลังออกมาเนาะพี่น้องเข้ามถาถ้าเวิรงว่าถึกเลขไทยเนาะพี่น้องอ่าสามสิบพันสามสิบพันถ้าตีเป็นเงินบาทกันนะ่าสิประมาณอ่าหาสิบหาสิบห้าบาทพี่น้องตีไปกลมๆเนาะประมันหาสิบห้าบาทเด็กซองโตสี่ได้ทอร์ได้เนาะพี่น้องถ้าเวิรงได้เท่าไหร่ได้สองล้านหนึ่งแสน เออเปเรเป็นเงินไทยนิดเว่าน้องสวัสดีสวัสดีพแมพี่น้องสวัสดีสวัสดีเออพ่อแม่พี่น้องงามแย่งกันซับเเอ่อแมพพี่น้องชาสกอยสิฟองปีใหม่บ้ได้หายคอยซับคอยสิซับก็บ่งหายคอยซับพ่มแมพพี่น้องมีตเตตีว่าบบงามบบงาม จะเอาบะเด้เอาไปประกวดเลยเอาบะเดอไปประกวดอ่ะเอาไปต้มชะมดอ,อ,อ,อกๆซุกแล้วก็กินบ่นอบ่งามมัน,นก็นกปาปให้มันง้ายน้องพ่มแม่พี่น้องเนาะเอา <ไป S 2> บะเด้เอาไปประกวดนี่เอามาดูนะเอาสปิโตแต่ได้กระต่ายที่จะได้อ้กระด,ดันอุ้ยกวนตัวสิเต็มกระตะตัวไปเบิดมือโดดมือนีิทั้งกระตากระใหญ่ทั้งคู่อีกไปพ่มแม่พี่น้องเอาไปลุยกันต่อ แม่พี่น้องถ้าสกอยเจอเห็ดแล้วเจอเห็ดแล้วโอ้ยใส่แต่ว่าจะสิบอโบใส่เสื้อสีแดงเฮ้ยป้าจีบใส่บ่มีเจือหาเสีอแค่เงาสีอื่นบ่มีพ่อแม่พี่น้องแข็งอยู่บ่แข็งอยู่งัวควายมันย่านควายเอางัวเขาแดงกับปลาไหลเอาควายเขาแดงกับปลาไหลพ่อแม่พี่น้องอุ้ยจับเบิ้งบ่เสื้อแข็งจับจ่อเบอรอะไรเป่ยังอยู่ดนหนีเทงสวยดนหนีเทงแก่นดูดดูดูด เมื่อแล้วเหรอเหนือแล้วส่วนควัดมันมีนะแต่มันไม่ได้ควัดไงเขียวบ้างส่วนควัดส่นไม่ควัดพี่น้องเฮ็ดเผือใกใบก้อยห้าเฮ็ดเผืกอกก็เป็นยังไง ทำ,ทำไมหัวน้ำไปมันช่างดึกลับขนาดนี้เห็น,หนบ่อู้อู้ล้วเผาเด้อทางตากระตาแตกเด้อบัดอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังมองเห็นไหนเองมาอู้อู้อูนนนห,นห,หน้อยแย่แท้อุ๊ยหนอกกระดานมุ้ยไฟเอาตัวเราฮะเนาะอุศะบัด หนอใหญ่อึอึว้าหพอมันโดงพอนลยที่นั่นอู้เยอะเนาะนายหนอแห้งเนาะเดี๋ยวถ่ายกี่ก่ายด้วิสาวเอามีเอ็ดบ่เออบ่อด้เอมีเอ็ดมาปุ๊บค่ะนี่น่นสิฮะสิเฮ็ดนองยังไงให้มันเป็นนองหยาบหยาบห้าพันเอ่อเห็ดเห็ดึ้นในอันนหาเนาะ พอเห็นในผีปค่ะข้าพันเอาพันเอานอไหมเขาคิดจะหาง่าปูนอนมันกระดานนกไหมนอนีนก้อนนี้มันเป็นนกไหมก้อนไรละนอนขันขันในนอนนั่งดินยนดินี่นิป้าความเสียบก็หานเคยได้แหละนกไหมดังดินแ่ก้อนนี้มัดกำะมังเป็นนอนร่างดินนะแต่ว่าข้าจะขวอนได้่มเนาะอุ้สวยจัง ไดด้น่อยเอออันต้องเป็นนอนหน้าดิน,นดดแล้วมันยูเดิอเลยทับนอกแบบนี่เอยับพอ่นะีเชียมากใชยมหงว้าชื่อว่าับหยากันเด็นี่

ที่แบบเลยสีส้มสีส้มอีกย่างคอยช่วยสีส้มสีส้มนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอุ้ยตะกะแตนน่ะตะกะแตนโยโยมาจับมังที่พ่อจะปิดกล้องนี่เขาจะปล่อยเจ้าไปนะเจ้าตัวน้อยเปี๊ยปี๊เจอกรอี่พอดีเต็มตาไปเดียวเลยพอดีพ่อก็ยอกซื้อ นี่เอานี่นกไม้้าเกะไก่ป่าคนี่กะนี่กะนกไม้จั่เใช้มือก่อนแดงจืดๆวนเาก็พดิลไมได้เสียสีแดงเลยแก

มุวนมมคขานอกก่อนเออก่อนมันมันเป็นกอสุดท้ายขอมันเป็นกอสุดทามันก็ได้มีใออเจับปด้ก็บอึซับมวนเลยเนาะซับมันเลยจุบจุเลยมาไม่่อยง้จุกเลย Cò đều có phô keng no? ngay Cơm <laughs> ngay đắng à, Cò đều phô keng 3-4 nồi mặc nhai Đưa kèm Cái bà hóa sẽ đi tụp nồi phô có phô keng Ui, ấm áo hôm cân Được còn này, phí đó. Này. Ui, ok miễn phi lắm nè ôi coi kéo đây coi đi ạ nhặng ở đây ở đây không cọ nữa đâu thoải mẹ phi nó đây là còn này, mày con này có còn sức tha nó nhẹ đã coi anh coi nhẹ hả bước xuống từ nỉ nó bật coi ừ, ơi đi áo gần cái cái thành bên tầm nỉ để bà nỉ để thoải mẹ phi nó นี่เอาไปดันหอยใหญ่นอนก่อนชุดถ่ายพอมพี่น้องก็ก็เนี่ยกับพูดีอยู่ชุดหน้าเนาะพูดไฮไปหน้านี่แหละพอมพี่น้องก็เดินไปใกล้ดอกรอแต่แน่น่าจะคล้องเออเรียบไปรอเบิ่งน้ำกันพูดได้ว่าสิได้ได้่ได้ได้พพี่น้องเอ้ยต้มเต็มหมอพูดได้จังได้อยู่ได้ก่อนปลาให้มันเงี้ยนี่แหละปลาปลามันเหี่ยวพมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปดูกนได้ได้บจะนอนนั่งดินบอ้จะนอนนั่งด uh ิน huh. ร uh ับช่เลยไมได้ตัวหอบ่มีแห้งซับแต่หักไม้ได้ลายอยู่นัไก็นั่งบินนี่ก็นไม้ปมันปมันเสีมันอันเสร็จ่นหันคะอยากกินนั เมื่อไร่ด้ที่นนองบาดเอบาดเยานี่ก็เอายองหันพมพี่น้องเลยะเอามาจากนอืนอนนั่งดินไปนนอนั่งดินออหมกินปะปะตาดะกะตาเอามงแนงงวกินออำมว้ากินมไปอุ้ยเีอเอาจากปากมันเอ้ยมึงนีเอาหายขาซาอีโจนมึงนี่ม่พี่น้องหวกินมอ่ขากินกอน อ่าห้ามอ่ะบ่ว่าใครจะหิวบ่มันหนักนี่บ่เอาแบกห้ามเอามันหนักเฮ้ยให้มันใหญ่ใหญ่เดียวมันหนักใครคนเดียวเพื่อสิหอดเทียงน้าำใจกันหัวกินเอาใหม่ข่อยจดี๋คือเฮดแจ็คซีหัวหน่อยข่อยเอาได้เท่าแบกเอ๊ะโอหายมันกินแซงหน่อยนะหายมันกินแซงจะสิไม่ได้เท่าไร ไอ้จั่งนอนนึ่งจอ,อมให้กินเหรยังบมาเดาย,ยัางมาเอาได้กระต่ายอยู่โอ้จอมจะซ้อมหายพี่น้องเอ,อ้ยาว่าสีแบกซอยกะบะับเบลไพแบกนักเป็นนักมา,หมกาใหนนะมายกระต่ายกคนไหนเนาะห้ามเอามาขอสิแบกทางน่ะจกกะกับแบกทางน่ะนี่ไ,ไปอนนบบเอเอมันกับว่าะะนักคนไหน Bao gốc của danh hằng hám mọi người hát a pato mhm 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 không mhm ừ mhm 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 không? mhm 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 ไ e. ่เตจ้าตอีกเต็มหมอไล่เต็มกินข้าวก่อนว่าจังสองฮะว่าจะอยากกินข้าวพอสรก็ได้ไนเห็ดเห็ดก็ได้อ้อพี่น้องเห็ดอนนีมายิมเจียวอะไรนเท่วมาออไปเท่วบาไปหอนในหอนตกอตุกตา จากนี้ไปหอนโกบต้าช่วยไดขนเขาก็ไปย่งเจมซ้อมนะเด็กะเ่เดะทยไปว้จอามองมองกบต้าแบบนี้อนน้ซอมให้เพื่อนซ้อมเสร็จแล้าไปซอมให้ง่ว่าขอซอมโนมัยเบือให้เพื่อนนะกินพวกพววันนี้ข่อยก็ได้ไปเอาอีเตัวปีศาจจะได้จะมาเอาขโมยนะตาเอาันี้ ตอนแรกว่าสีห้าไปขายพี่น้องก็ได้บัไดข้ขายค่ะคันขายก็ได้เงินได้ทุ่งละสิพันคันน่าตกขายยุ้งเทปได้นอกเอิดุนเนาะบัวแด,ด้มีขายใสมับ้านหกไปสิแต่น้องง่ามๆขาวจั่วน้าดังบินอๆๆสอบสอบดีๆบรให้มันเรือหมอ,อนี่อันนี้ใช่นี่ก็ได้เแล้ววันนั้นขอเสีเอาขู่ไป,ไปอาตาขนาดนั้นเออวันนั้นจะเทศใชมือนี้เขาเสียเอาน้ำให้หน้าตัพวกลัวฝนวัวตกพี่น้องไม่น่า นาธรรมาสนะธรรมศาสตร์ธรรมศาสตลงสดเด็กคนไปเอาพว้มาสองคนวนบระตเขยเ่นเลยเดี๋ยวไ้่อนนคุณนวนหมดขอเลือกเอาแต่น้องงามๆด้นี้ต้องมีตัวใหญ่ๆมีตน้องใหญงๆงามๆอหนอนได้ักเอาเบือกนประตออกเลยบนเอาออกแน่จังหน่อยก็ได้ค่ะ่า บอออกจากดิมก็ขึ้นชิ่นนั่นจ่ิยมันหักหอมได้พี่น้องขันหอต้มน้าใหม่แบ่ว่าบอออกเปลือกะหอมแต่ว่าน่าจืดน่าจืดเนี่ยตบมดตเพมเติเปลืองพื้นแต่ว่าแค่แนแต่เรามีพืนเนาะกินก่อนเด็แม่ี่าเ้อมาเออเกงเ็ดมาพี่น้องกินข่าวตมใส่มูมะเสาวนี่ cà xí càng hết, to đại mãi, non, cả ba càng bò bớt, càng nói nhau, giảm cân bò bớt, ăn tai nấm non mày, đeo giùm bạn hơi, mì non mày điên á, mình luống, gì, mình luống đấy, đây cả bò nhặng đấy, hao tôm, giâm lấy cả bò nhặng đấy, bò nhặng, bớt, bớt, mặn cả pao kim, mặn pao kim sẹp, cá bơn, cá chéo. เมีน้ำยองม,าามันน่าหวานมันอ้วาน่ด้ข่อย,อยสิพอมส <c oughs> ิพอม <c oughs> ได้ข่อยาบา<ส>้าหวานอ้วานเลยข่ว่มามีแนวกินก่อนสิพอมแต่น,น้ำย่างมันสิอ้วนเหมือนสุกพุ่ง,งนกเลยแต่ผมไม่รอกเมื่อไปไปทยแพทกะถากข่อยได้ปะจอมออกไลได้ติ๊ก้อยสิได้ไปไทยแพทกะว่าโอ้ยมันอุดุนมากค่ะว <c oughs> ่าอ้วน <c oughs> <c oughs> นะอ้วนเอาไม้ว้าหวานม้าหวานมันอ้วนแต่ข่อยกินไปหน้อยข่อยกินสิบหวานข่อยสิพอมข่อยพี่เงสิอย่าง ว่าขอยกินเบอร์ยังกว้างนะมันก็นได้พอได้อยู่อันนะมียังเขาก็กินยกกุงเทพมันก็กนค่อยได้กินเลยคอยบุกมินนี่ยุ่งเนี่ยกินเฮาวสือกินนะแต่ว่าเฮาวผิวหยาฮาวสือดอกหอมแล้วเมื่อเช้าลอง,ลอง,ลอง,ลองหากินเข่าแล้วจ่อปเมียแล้วก็เมียแล้วก็หิวเข่านะน่าจะยาดอีเมียหิ้วจะมาจะให้เรากินก่อนอันนี้แกงเห็ดเผิงทีง่ละแกงน้อยหนึ่งบ่ได้แกงมา

ม่แก่บริโจคอริ่มีกินของ họ เหือไ่หนาได้กินตัวนี้หัวได้กินเก่ากินหลังได้สิบได้กินน้อยอย่าน้ถ้าเกิดกินเขกินเาคนเี่ยาได้เหตุเคยมาเคยมาได้ยนี่บมาเคนี่เคยนี่มีคนกินนะเามค่กิน อย่างแกงข้งเพลิงเนี่ยเห็ดอันนั่นเปื่อยเห็ดจะได้ไม่กลเปื่อยดอกเห็ดอันนี้ทำมาไม่ได้เอาเห็ดเปื่อเนาะมันกะดอกไฟดอกมันเนาะเห็ดพึ่งก็ได้กินแต่เห็ดกัระต่ายใหม่ของมัน เลือหมองห่อ่นเลื้อก็ใส่หมอตัวน่ะกเปียก็มันยุบบ่พอดีเนาะใส่สิ้เจ็ดเนี่ย Nó chảy ra đâu Nó chảy ra đâu Nó chảy ra rồi, ôi, hỏ đen quá đấy, no. okay. đấy. đấy. Khánh khái, chảy ra không được Đã bộ đi 3 thông, 4 thông 3, 4 thông Thôi bây giờ หำให้นะมาตุ๊ดสไอ้มันคือสิบทเทียบอะมันคืบเทียบหรอว่ามันชำนได้ปะแล้วอันนไันีเรอยากเทียงกันนะเบื่องนาดุเบื่องนานมานี่มาดุเบื่อเนแค่เนาะ อเดี๋ยวคอยเท็ดให้มันเถียงกันก็เด็กกะใหญ่แล um ้วพี่น้องไก่สิดิบานปุ้ยล่ะเอออื่นพื้นนี่แหละเอามื่อไรห้าสิบบานปุ้ยพื้นพื้นนี่แหละเอาพ่นประตูมาได้เอาเขาเป่งนะมาจากไหนนะเอากองบ้านไปมันพ่อเด้งเด่ะเออบืนเป็นน้องขนานสือปุ้ยมาบืนหลอดติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องมาห้าสิบบานมื่อใดมื่อนี้ซาสกอรถสือเล็กเนาะ เขาบอกว่าเมื่อแบเอาเงินแบเอเด้อถาบึงกันพี่น้องว่าสิได้เท่าไยเงินเด็กผู้ใดเงินเด็กจะไปซื้อพุ่ยมาบานกะผู้ใดเงินเด็กจะไปซืพุ่ยมาบานกะบอเขามาใส่ได้เนาะใส่จักทุงช่องทุงทุงดาหาโดจะเข้าคลายทุงแจ๊บบานกเออไม่สิพ่อดูวยวะแหะพี่น้องมือนี่ซาสกอยกับพี่หนุนถือหัวยอน้องพี่น้องเลขกไทยสืออยู่ทธาว่าสิได้เท่าไยนะพี่น้องไปถาเบิ่งกันเดียวเมื่อเขาสิแบเอาเงินขาดเด็ก ไปเบิ่งกันพี่น้องว่าสิได้เท่าไรเนาะเล็กไทยเด้อพี่น้องปะเมื่อป้าบันนี้ต้มน้ไใ้กระจืดแล้วพี่น้องเมื่อเอาเอาเงินขาาเลกใส่หรือบลกอกตาโ่ลางก็ได้นะเมื่อเขากระจ่าง bố bỏ. bỏ này nếu bóng này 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 là này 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 lạng này เด็ดเด็ดค่ะนี่นะอืมป้าเจ้าอืมหนอาม้เฮ้ยเมล็ดเพชรเอ่อเฮ็ดเพื่อนฟังปุ่นเนะาะข้าวได้ลายปุ่นกินกระตรุ้นหน่อไม้หน้าบ้านหยิบมุนไว้แล้วป่ะพี่น้องตอนนี้ซาสก,กายสิขาวแวงเงินเด็กได้คอยทานยินี่เด้อเออทานยินดีแหละอยู่อยู่บ้านแหละมาส่งข้าวเราก็ร้อนผู้ทามเขาอยู่วผู <laughs> ้ทามอยู่ว่ะดิผู้ทามอยู่ว่ะดิ ถ้าเกิดก็อยเขาไปเอาเงินเนาะพี่น้องถือเลขเธไรปะสามหมื่นกีบเนาะพี่น้องสามสิบพ,พันกีบเนาะสามหมื่นกีบถือเลขกสองโตเนาะถือเลขไทยเดี๋ยวมันถูกถ,ถ,ถามเขาอยู่บรอพ่อคะท้า,าเบิ่งว่าถ้าเบิ่งว่าสิได้เป็นเงินเท่าไยเนาะพี่น้องกับเ่เคยถือเลขไทยจักเถือ่ออะไรพี่น้องเดี๋ยวถ้าเอา,าพี่น้องว่าสิได้เป็นเงินเท่าไยเนาะถ้าเบิ่ง ตอนนี้เอืยก้อยกับพี่นุ่นกําลังออกมาเนาะพี่น้องเขามาถาเงว่าถือเลขไทยเนาะพี่นอ้องสามสิบพันสามถ้าตีเป็นเงินบาทกันนาะสิประมหาสิบหาสิบหาบาทพี่น้องตีไปกลมๆเนาะประมานหาสิบาบาทเด็ก2โตสี่ได้ทอได้เนาะพี่น้องถาบงาวง็วาาากฮนะกย ให้ขนมเล็กหน่อยจ้าพันเท่าไไหนดูสามสิบว่าให้ขาขนมข่อยเนี่ยดึกมาแดจีบพันได้ซิบันกาขนมพ่อแม่พี่น้องเบิ้ดะไระเบิดเป็นปึงหนึ่งเท่าไรเท่าไรได้ไม่เท่าไหร่สอล้านหนึ่งแโอ้สองล้านหนึ่งแสน เออแปเราเป็นเงินไทยนิดเวยมัแสดงว่าเขาใส่ไปนี่เบ็ดเส้นหนึ่งเนาะพีน้องตัวนึงตัวนึงช่อหนึ่งช่อหนึ่งละอันนี้หนึ่งละโอ้สรุปแล้วก็คือยังวะเขาซื้อสามสิบพันเนาะสามสิบพันกับตีไปกลมประมันหาซิบหาซิบหาบาทหาซิบหาบาทเอาซิบหาบาทกับประมันใดอยู่สามสามสิบพันหรือปรมาณสามหมื่นเกีบเหล็กสองโตเนาะพี่น้องเหล็กสองโตแล้วก็เป็นเงินออกมาก็คือเท่าไรปะ สองล้านหนึงแสนถ้าเป็นเงินไทยกับประมาณสามพันบาทสามพันบาทเนาะพี่น้องแม่นหรอซํำกันว่าถือยูเทยกับยูเทนาตัวแรกได้ดากว่ากันได้ซ้ำกันได้ซำกันเออได้ซำกันหาสิบบาทยูไทยกับประมาณสามสามพันเนาะประมาณันนะซำกันเนาะประมาณส0 0ันคะแนนถือยี่สิบบาทกว่าสิแบ่งกัน ก็เลยว่าใส่ใส่ไปเมื่อใดตอนนั้าใส่ไปเมื่อดว่าขาจะเอามอเอามาซื้หุ่นะบกคอยตา่อยตืนเออใจโวยเจ้าถืเออเอรุนเอาไว้ยืนต้องกันสิอ่าเอรุนถืดกัเอดุนเนาะสองด่านสองด่านปาพี่น้องเนาะดีใจนาะถือขงแดะเอาทิ้งกระตาไม่ให้ขขายมันอันนี้มัดไ้ม่าาคอยุบานเ่าไ่คอยสื่อเลกก็เือ มันบมมีไพถือกัมันะบอมีไพถือกัว่ามิเต้าหนี่ถือมาถือเออนอาถือคนมิเต้เฮาถือเนาะใช้หัวแกว่าสิปันกันให้เพิ่นปันเอาให้แกเราแปดปันเด้อสิบปันถ่แกก็อ้ถ่าได้วัดนี่แต่ขอกระชิจ่ายเราคืนเหนนี้จะคาสื่ออีกัให้เพิ่ปันกืะอาสื่อเกือบสองเซนเนาะเซนเซนแปดกาะคาสื่ออ๋อมันมันออเคเดี๋ยวเอาใส่นี่แหละ เอแบแบ่งแซนให้ดินับเดบอละขบเดบอเงินบนในนับจ้างได้มากแจกเลยนะบนเี่น้องได้เพท่าเห็นยังเด้แจกก้อนแจกก่อนหายพนี่ยเขาตาไปปะตาเป็นทงสงปะได้่าท่านเห็นยังเลยแบบบตานับด้วยนะแจก่ยงเดียว ใจใจญ่ใ,<จ>ใจดีขนาดน้จะว่าสิสื่อจะว่าสิสื้อปุ้ยม่ใช่น่แ่กระสิ่ใส่ใส่นี้คอยใส่นี้ตอนนี้แม่เออเด็กใส่ได้กองด้วยนะเอาคแม่เด็กแต่นไปทั่วอ่ะก่ออีกได้กอนี่เด็กแรกเจะให้อีแม่ก่อนไม่ดอางนี้จะให้อีแม่เท่าไหร่อีแม่ฮาเซนอีแม่ฮาเซนโอ้เอาเอาไอแม่เนเอาไว้อีกฮเน้เป็นผู้ดีวิพัยใจดีคือ่อยหล่เดือดเงินนี่ แจกเป็นใจใหญ่เนาะใครเป็นคนที่แบบแฝ่กับเงินนี่โอ้ยมาแต่ผู้ได้ต่องแจกน่องแน่เตี้ยน่องก็สิน่องก็ใช้คนปั่นก่อนปั่นก่อนจใจแจกปั่นไปก่อนปั่นก่อนจใจแจกนี่มันจะนั่งกันยังไงหมดต้นมาสิหมดใจแจกว่าแจกก่อนเนาะปั่นก่อนเนาะกยเอ้านี่สายแม่ก่อนทั่งนี้ปั่นก่อนสายปั่นสายปั่นเนาะพี่น้องสายปั่นใจขาว ไปเอาละพี่น้องดีใจแม่เลยเสร็จจบทีปไรปเพียงสำนีเด้อโศกดีโศกมานเหมือนนี่พี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบายบายจะแบ่งอันนี้นะก้อยหนึ่งเซน